สวัสดีครับ อี พี นี้คุณยายพามาตัดหน่อไม้อยู่หลังบ้านเจ้าของนี่ เนี่ยครับ อยู่หลังบ้านอยู่ในขอบสระของเจ้าของ นี่คุณยายพามาตัดคุณยายยายไปทำอะไรนะทำมาทำหน่อไม้ส้ม ครับทำหน่อไม้ส้มของเจ้าของคุณยายเริ่มจะเข้ามาแต่เริ่มตัดให้แกแล้วอันนี้ผมตัด อันนี้จะให้คุณยายตัดเอาเองเข้ากล้องให้หน่อย เอาคุณยายมาตัดเอาวันนี้ มาเข้ากล้องให้หน่อย <laughs> นี่ เหมือนจะบังคับเลย <laughs> อ่าเอามีดใหญ่ไหมเอายายเอามีดใหญ่ ยาย
มันหลายอยู่
อืม อืม ครับมันเริ่มบินแล้วล่ะ มันเยอะเกิน ต้องตัดเอาเอง ตัดเอาสูงก่อนก็ได้ยายแล้วค่อยมาตัดเอาต่ำๆเอาแต่ยอดมันลงมาสักก่อน นี่ เหมือนจะแข็งแรงเลย เอา ช่วยแกดึงก่อน
ได้อยู่
อ่ะเอาออกมาก่อน ตัดเอาแต่เพาะหน่ออันนี้มาก่อนเดี๋ยวอันนั้นตัดให้ก็ได้ อืม เหมือนจะแข็งแรงเลย ฮึบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงให้ <laughs> แข็งแรงไหมล่ะ ฮึบ อยู่หลังบ้านเจ้าของนี่แหละครับ
แกน อืมแกน
อาจจะไปตัดให้แกก่อนนะครับชมมันตอนต่อไปตอนปอกตาลอะไรเลยเนอะ มากองแล้วครับตอนนี้ นอนแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้านอ
ก็กระมังใหญ่ไปไหนอ่ะ
แกจะปอกต่อไปหรอก
เยอะ
ครับตอนนี้คุณยายปอกเองเลย เอาหมาน้อยแกไปไหนแล้วยาย นู่นเดี๋ยวละ เดี๋ยวละ ยายไล่ปอกเองเลยเดี๋ยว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 นู่นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยยายปอกหน่อไม้เร็ว นอนเฉยเลย ตอนต่อไปครับ ทำอะไรนะคุณยายอันนี้นะมันขั้นตอนต่อไปนี่ ไล่ขูด ใช่ไหมเมื่อมันอ่อน
ขูด ขูดผิวเขียวออก
ครับ
เวลาเวลาทำหน่อไม้ส้มแล้วมันจะได้ไม่เขียว
ครับ
ขูดออก อันนี้ตกแต่งก่อน ไม่งั้นเราทำหน่อไม้ส้มแล้วมัน เวลาเขียวๆเนี่ยมันไม่เขียวมันจะออกดำๆ
อืมครับ ตอนนี้ก็หั่น
เวลาเราโดนขึ้นมานะเขาไม่ได้รับรองระบอบเรานะ
หั่นแล้วก็หั่น หั่น
แกก็
ยายแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นครับ
เขาเขาไม่สามารถที่จะเอาตัวเองมาประกันให้เราได้นะแม่
ดูโดโด้มันแอบอยู่นอกโต๊ะ อยู่โดโด้อยู่ใต้โต๊ะ
เป็นร้อยนะเราไม่ใช่คนในนี้นะ
อ่าโดโด้อยู่ใต้โต๊ะโดโด้ ได้อี <laughs> หมาน้อยโดโด้
ฉันก็รู้แหละว่าเขาไอ้นี่แต่ว่า
เออ
มันความปลอดภัยของเราอ่ะฉันก็ต้องเลือกความปลอดภัยก่อนเลย
ยายหั่นไปเรื่อยๆไปเลย ขั้นตอนต่อไปครับนะคุณยายตำเกลือครับ เป็นเกลือสินเธา เกลือทะเลเนาะ นี่เกลือทะเลใช่ไหมยาย
เกลือทะเล
เกลือทะเลครับ
เกลือเม็ดใหญ่ๆ
มันเป็นเม็ดใหญ่ เดี๋ยวเราตำให้มันแหลกหน่อย เพื่อจะเอาใส่ กับหน่อไม้ อืมตำใหญ่แล้วโป้งโป้งเป้งเป้ง ทำไปเรื่อยๆให้มันละเอียด ทำเกลือละเอียดแล้วครับ ทีนี้ก็เอาเกลือใส่ขยำเกลือ เกลือใส่ ใส่ทีเดียวเลยไม่ได้ละแม่ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ได้ลงไปเรื่อยๆจะใส่ทีเดียวมันก็เกาะอันไหนไม่เค็มก็ไม่เค็มเลย
อืม อืม
เรายำเสร็จแล้วใส่ ถังใส่น้ำ
อืม สูตรนี้สูตรไหนเนี่ย
สูตรคนไทย
สูตรคนไทย
สูตรคนไทยแซ่บกว่าเด้อ
<laughs> สูตรใครก็สูตรใคร ก็ใส่น้ำ ขยำไปเรื่อยๆซาวไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาใส่ถังใส่ถัง เอาไว้ประมาณกี่วัน ถึงจะกินได้ ใช่ไหม
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็กินได้แล้วครับ ยายว่า ประมาณอาทิตย์เดียว โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ใส่น้ำแค่นี้แช่ไว้แล้วก็เป็นอันเสร็จใช่ไหมแม่
ใช่
โอ้ครับ แล้วก็ปิดปากฝาไหมปิดฝามันไหม
ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้
โอ้ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ โอเค